สวัสดีครับ อาจารย์สาธิตเชียงทองหัวหน้าสาขา Visual Effects คณะ Digital Art มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ หายไป <coughs> หลายหลายวันนะฮะเนื่องจากป่วยเป็นหวัด นะฮะไม่มีเสียงที่จะมานั่งทำ tutorial ให้นะครับ กลับมาวันนี้นะฮะอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของการ render ใน Mental Ray เนี่ยก็มีเทคนิคมีวิธีการเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับวันนี้นะฮะเราจะใช้ Lens นะฮะ Bokeh นะฮะ Bokeh เป็นลักษณะการถ่ายภาพนะฮะแบบหน้าชัดหลังตื้น หรือ ข้างหลังชัดหน้าเบลอนะครับเพื่อจะเลียนแบบวิธีการถ่ายภาพแบบ photorealistic นะฮะทีนี้เดี๋ยวมาดูมันมีทิปและเทคนิคอยู่นะครับ <coughs> อันนี้อาจารย์ render โดยใช้ Sun and Sky ใน Mental Ray นะครับ ก็ render แบบปกติออกมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบว่า อันนี้อาจารย์ใช้ Bokeh นะฮะ Bokeh แบบ Lens ที่ยังไม่ได้ใช้ texture map เข้ามาช่วยนะฮะ ก็เราจะได้ข้างหน้าชัดนะครับ แล้วก็หลังเบลอไป อันนี้เราสามารถกำหนดได้นะฮะ สังเกตการเปรียบเทียบนะฮะ ระหว่างก่อนและหลังนะฮะ ความเป็น CG หรือภาพที่เป็น CG คมมากๆเนี่ยมันจะถูกสลายฟอร์มไปนะมันจะเริ่มมีความเป็น Photo Realistic มากขึ้นนะฮะทีนี้ ทดลองใช้นะฮะทดลองใช้ Bokeh Map Texture เข้าไปนะฮะ ในที่นี้ผม map Texture ที่เป็น RGB เข้าไปนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมี ผลข้างเคียงที่ทำให้ ออกไปทางภาพที่เป็นภาพถ่ายมากขึ้นนะฮะไม่ใช่เป็น CG ธรรมดาที่มีความเป็น ขอบที่คมนะฮะตอนนี้ มันจะถูกสลายฟอร์มไปนะฮะ เมื่อเราดูเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ย สายตาเรามันก็จะรวมไอ้แสงสีพวกนี้เข้าไปนะฮะ red green blue เข้าไป นะฮะมาเปรียบเทียบดูก่อนและหลัง นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราทำมันได้ยังไงนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมเซตนะครับ physical นะฮะ sun and sky นะครับ แล้วก็ผมปรับ multiplier ลดลงนิดหนึ่งถ้ารู้สึกมันแสงมันจ้ามากเกินไปนะครับ ต่อมานะครับผม จริงๆ ผมไม่ต้องเปิด global illumination ก็ได้เปิด final gathering อย่างเดียว นะฮะ ทีนี้ต่อมาใน hypershade นะฮะใน hypershade เนี่ย เดี๋ยวผมลบทิ้ง camera นะที่ผมใช้ตัวนี้ MIA Lens Bokeh นะครับ คลิกออกมา วิธีการ connect เชื่อมก็ไม่ยาก เพราะว่าใน Camera ของ กล้องที่เราตั้งมาเนี่ย เมื่อ เราเลือก Physical Sun and Sky แล้วเนี่ย มันจะลิงก์มาให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็มี Lens Shader มาให้ด้วยนะครับ แต่ใน Mental Ray สามารถใส่ Lens ได้ไม่จำกัด อันนี้เราจะทดลอง สร้าง feeling แบบ ภาพถ่ายนะฮะ ผมก็คลิก นะฮะออโทษที ผมก็ใช้เมาส์กลางนะฮะ ลากจาก <coughs> Bokeh เนี่ยมาใส่ Camera Shape นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Other นะฮะ เสร็จเรียบร้อย บางครั้ง Message เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะฮะ ไปที่ Show Hidden นะฮะ คลิก Show Hidden เพื่อจะเปิดมันขึ้นมา เสร็จเรียบร้อย ใน Message นะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ มันจะมี Mental Ray Control นะครับ แล้วก็คลิกเปิด ใน Mental Ray Control ลงมาเรื่อยๆ ข้างล่างสุดนะฮะ มันจะมีเขียนว่า MI Lens Shader List เราก็คลิกเลย นะฮะ พอคลิกปั๊บเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันมี Connection Lens Shader List มาให้ 1 ละนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราสามารถใส่ได้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เรามาเลือก switch เอาตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราจะพบเลยว่ามันมี connection มาให้ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ close ไปนะครับ มาดูใน Mocha นะฮะ ใน Bokeh เนี่ยนะฮะ plane 100เนี่ย อันนี้คือระยะนะครับ ระยะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าระยะเนี่ย ถ้าคุณเปิดนะครับ เปิด Heads up Display นะฮะ Object Detail นะครับ เปิด Object Detail ถ้าคุณคลิก Object ตัวไหนก็แล้วแต่นะ ให้สังเกต distance from camera นะฮะ ที่ใกล้กับกล้อง สังเกตดู ถ้าผมต้องการตรงนี้ชัด นะฮะ บริเวณนี้ชัดเนี่ย 32.77 นะฮะ ประมาณนั้น ประมาณ 3233 ตรงนี้จะชัดนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการรองเท้าชัดนี่ 79 นะครับ ตัวไกลเลย 105 นะฮะ โอเค กลับมาตรงนี้ 32.77 นะตีว่า 33 แล้วกัน distance ระยะความห่างระหว่างกล้อง นะฮะ ระหว่างกล้องกับ object ระยะห่างนะฮะ ที่ว่า 32 ก็คือจากตรงเนี้ยนะฮะ มาถึง nodal ของกล้องนะฮะ nodal อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ 32 นะฮะงั้น เราก็กลับมาที่นี่ นะฮะ Bokeh ใส่ 32 เข้าไป radius 1 นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า radius 1 เนี่ย ที่เป็นค่า default นะครับ เป็นอย่างไร ทดลอง render คร่าวๆมาดูจะเห็นแล้วว่ามันมีความเบลอมาก เพราะว่า radius มันกว้างมาก หรือเส้นผ่าศูนย์กลางมันกว้างมากทำให้ขอบการเบลอมันกินขยายวงกว้างไปมากนะฮะดังนั้น เวลาเริ่มต้นส่วนใหญ่ก็จะเริ่มกันแบบประมาณจุดหนึ่งนะฮะ อะไรประมาณหรือจุด01นะฮะ น้อยๆไว้ก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดระยะความ ชัดลึกขึ้นนะฮะ ทีนี้ต่อมา sample นะคุณสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะฮะจาก 4 8 ส่วนใหญ่ Mental Ray มันจะคูณนะฮะ4 ไม่ 4 ก็ 8 8 12 อะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ Bias ก็เพิ่มได้นะฮะ Bias คือค่า quality ของ grain ของมันนะฮะ Blade นะฮะเราอาจจะเคยเห็น ลักษณะของfeeling มันจะคล้ายๆกับเวลาที่เราเอา Lens ส่อง ผ่าน lens flare ของพระอาทิตย์ นะฮะผ่านหลอดไฟหรือพระอาทิตย์ที่เกิด lens flare ขึ้นมา มันสามารถ rotate ได้นะฮะ angle ของมันสามารถ <coughs> keyframe ให้ หมุนได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด อาการเขาเรียกว่ามีอากาศอยู่ในภาพขึ้นมาได้นะฮะ ทีนี้หลังจากที่ test สมมติเรา test render ตัวนี้นะฮะ ภาพที่ได้นะฮะ อารมณ์ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือว่า ตรงส่วนที่เราโฟกัส นั้นชัดนะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็เบลอไป นะครับ ทีนี้ ต่อมาถ้าผมใช้ use Bokeh นะฮะ เพื่อจะใส่ texture map เข้าไป นะครับ ใส่ texture map เนี่ย ที่ทำไว้นะ อันนี้ผม filter นะ green red green blue นะครับ อันนี้แล้วก็มี cross มี star นะ เราสามารถทำเองขึ้นเองก็ได้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเลือก นะฮะ มันก็จะมี texture map link มาให้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยลอง test render ดู นะ ภาพที่ได้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ นะฮะ เราก็จะเห็นเลยว่าความแตกต่างระหว่างก่อนและหลัง นะฮะ โทนสีเปลี่ยนนะ มีอารมณ์ของ RGB ผสมเข้ามานะเหมือนมีfilter red green blue เทคนิคและวิธีการเชื่อมต่อ Lens นะฮะต่างๆของ Mental Ray เข้าไปนะ ซึ่ง Mental Ray ก็มีให้เลือกมากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ ในวันหลังอาจารย์จะมาแนะนำตัวอื่นๆนะครับ ที่มีประโยชน์ ต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะลักษณะ Lens ที่ถ่ายเป็น Photo Realistic นะอารมณ์ก็เราสามารถปรับเลือกใช้ได้นะแบบมี map อันนี้ map texture แบบไม่มี หรือ map texture เราอาจจะใช้ตัวอื่นร่วมด้วยก็ได้ที่เมื่อกี้บอกมี star มี cross หรือเราอาจจะทำของเราขึ้นมาเองก็ได้ นะครับ พบกันใหม่นะ โอกาสหน้ากับ tutorial ดีๆ จากอาจารย์สาธิตเชียงทองนะครับ สวัสดีครับ